ที่ครบถ้วนและละเอียดที่สุดสำหรับผู้ที่หลงใหลในโลกยานยนต์ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาพบกับการรีวิวฉบับเต็มของ Honda Civic รุ่นใหม่ปี 2025 ที่มาพร้อมดีไซน์ใหม่หมดจดเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้น และสมรรถนะการขับขี่ที่ถูกพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน ถือเป็นการยกระดับรถซีดานขนาดกระทัดรัดให้กลายเป็นยานยนต์ที่ตอบโจทย์ทั้งด้านรูปลักษณ์ ความสะดวกสบาย และการใช้งานในชีวิตประจำวันอย่างลงตัว จุดเด่นแรกที่ทุกคนจะสังเกตเห็นทันทีเมื่อได้เห็น Honda Civic ปี 2025 คือการออกแบบภายนอกที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง โดยทาง Honda ได้ปรับลุคใหม่ให้มีความโฉบเฉี่ยวและหรูหรามากยิ่งขึ้น กระจังหน้าถูกดีไซน์ใหม่ให้มีความเรียบเท่ ดูสปอร์ตและทันสมัยไฟหน้าแบบ LED มีเส้นสายคมชัดที่เชื่อมต่อกับกระจังหน้าอย่างลงตัว กันชนหน้ามีเส้นสายที่ดูดุดันมากขึ้น และช่องรับลมถูกปรับให้มีลักษณะเฉียงเพิ่มความแอโรไดนามิกให้กับตัวรถ ด้านข้างของรถยังคงเอกลักษณ์ความเรียบหรูไว้ได้ดี แต่มีการเพิ่มลวดลายตัวถังที่ดูไหลลื่นและมีมิติยิ่งขึ้น ล้ออัลลอยมีให้เลือกตั้งแต่ขนาด 16-18 นิ้ว โดยในรุ่นสปอร์ตและทัวริงจะมาพร้อมล้อสีดำเงาเพิ่มความสปอร์ต ส่วนด้านท้ายรถมีไฟท้ายดีไซน์ใหม่ที่บางและยาวขึ้นให้ความรู้สึกหรูหรามากขึ้น พร้อมด้วยกันชนหลังและดิฟฟิวเซอร์แบบสปอร์ตที่ช่วยเสริมภาพลักษณ์โดยรวมของตัวรถ ในด้านเครื่องยนต์ Honda Civic รุ่นปี 2025 ยังคงมีให้เลือก 2 แบบได้แก่เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรแบบ 4 สูบที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ 158 แรงม้าและแรงบิด 138 ปอนด์ฟุตเหมาะสำหรับผู้ที่เน้นความประหยัดและการใช้งานทั่วไป ส่วนผู้ที่ชอบความแรงก็สามารถเลือกรุ่นที่มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบ 1.5 ลิตรที่ให้กำลังสูงสุด 180 แรงม้าและแรงบิด 177 ปอนด์ฟุต ซึ่งให้แรงเร่งที่ทันใจและประสิทธิภาพการขับขี่ที่เหนือกว่ารุ่นพื้นฐาน เครื่องยนต์ทั้งสองทำงานร่วมกับระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ตอบสนองไวและประหยัดน้ำมันมากขึ้น ระบบช่วงล่างและพวงมาลัยถูกจูนใหม่เพื่อให้เข้าโค้งได้มั่นคง ลดอาการโคลงตัวและเพิ่มความนุ่มนวลเมื่อวิ่งผ่านถนนขรุขระ ในแง่ของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน Honda Civic 2025 ก็ยังคงเป็นหนึ่งในรถที่ประหยัดน้ำมันที่สุดในกลุ่ม โดยรุ่นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรทำอัตราสิ้นเปลืองได้ราวๆ 31 ไมล์ต่อแกลลอนในเมือง และ 40 ไมล์ต่อแกลลอนบนทางหลวงส่วนรุ่นเทอร์โบ 1.5 ลิตรทำได้ถึง 33 ไมล์ในเมือง และ 42 ไมล์บนทางหลวง ซึ่งถือว่าน่าประทับใจมากสำหรับรถยนต์ที่ไม่ใช่ไฮบริด เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร จะพบกับความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัด Honda ได้ออกแบบคอนโซลหน้าด้วยแนวคิดที่เรียบง่ายและใช้งานง่ายมากขึ้น วัสดุภายในรถได้รับการยกระดับให้ดูพรีเมียม ไม่ว่าจะเป็นพลาสติกแบบ soft touch เบาะที่นั่งที่รองรับสรีระได้ดีขึ้น พวงมาลัยหุ้มหนังดีไซน์ใหม่ และการจัดวางปุ่มควบคุมต่างๆ ที่เน้นความสะดวกสบายในการใช้งาน หน้าจอ Infotainment มีขนาด 7 นิ้วในรุ่นพื้นฐานและ 9 นิ้วในรุ่น X และ Touring รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบทำงานได้รวดเร็วและลื่นไหลขึ้นกว่ารุ่นก่อน นอกจากนี้ในรุ่นท็อปยังมีหน้าจอมาตรวัดดิจิทัลขนาด 10.2 นิ้วที่ผู้ขับสามารถปรับแต่งได้ตามต้องการ พื้นที่ภายในห้องโดยสารยังคงความกว้างขวางไว้ได้ดี เบาะหลังมีพื้นที่วางขาสบายแม้สำหรับผู้โดยสารตัวสูง ขณะที่พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังมีขนาดถึง 14.8 ลูกบาศก์ฟุต ซึ่งถือว่าใหญ่ที่สุดในกลุ่มรถระดับเดียวกัน พร้อมเบาะหลังที่สามารถพับแยกได้แบบเศษ 60 ส่วน 40 เพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานด้านความปลอดภัย Honda Civic 2025 มาพร้อมระบบ Honda Sensing เป็นมาตรฐานในทุกกลุ่มย่อย ซึ่งรวมฟังก์ชันต่างๆ เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในช่องทาง ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรก